แล้วครับทุกคนก็นี่ก็คือ EP ที่ 2 แล้วนะครับเพราะว่าผมอยากไปส่งไกลๆแล้วไม่อยากไปส่งในมอเลยอ่ะทุกคน
ชื่อรักค่ะ
ชื่อรักผมก็รัก
เอาพี่อยากพาหนูไปไหนหนูได้หมดเลย
ไป
สำหรับสายเกมใครที่เล่น FiveM อยู่ก็สามารถเข้ามาเจอกับผมได้นะครับที่ประเทศมายาทาวเนี่ยเป็นประเทศเปิดใหม่บอกเลยว่าเจอกับผมแล้วสนุกใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในมายาทาว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะทำคลิปที่มันมีประโยชน์นะครับผมไม่ได้ประโยชน์ส่วนรวมนะครับแต่ประโยชน์ส่วนตัวของผมเองครับก็คือว่าวันนี้ครับทุกคนนี่เราเห็นอะไรวะ ส่งฟรีแลก IG ของเรากลับมาแล้วครับทุกคนก็นี่ก็คือ EP ที่ 2 แล้วนะครับเพราะว่า EP ที่แรกอ่ะ EP แรกของเราอ่ะทุกคนมันได้ล้านวิวใช่คลิปนี้ขอแสนวิวก็คือจะดีใจมากแล้วคลิปนี้ขอแค่ 30 ไลค์พอนะครับกดไลค์กันมาเยอะๆด้วยนะครับโอเคทุกคนวันนี้เราจะมาส่งฟรีแลก IG แต่ว่าวันนี้นะครับพอดีแบบผมก็ถ่ายคลิปหนึ่งด้วยวันนี้ทุกคนก็เลยแต่งเป็นชุดนักเรียนนะครับก็ feel แบบนักเรียนแบบรับสาวมหาลัยเงี้ยเสร็จเดี๋ยวก็ถ่ายสักคนเดี๋ยวผมก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาคันนี้ไปรับนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบจะซ้ำเดิมๆเกินไปอ่ะผมก็เลยแบบไปหารถที่มันแบบเฟี้ยวๆมามานี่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  นี่ครับทุกคนเห็นแล้วโอ้ยเดี๋ยววันนี้นะทุกคนผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพใช่ไหมผมจะเอาคันนี้ทุกคนไปรับสาวส่งฟรีแลก IG กันหน่อยเดี๋ยวมาเปิดวาร์ปให้เพื่อนๆได้ชมกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเหงาไงทุกคนไม่ค่อยมีสาวมาให้เราจีบเลยว่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้นะผมขออนุญาตไปยืนตามจุดต่างๆแล้วก็มาดูกันด้วยว่าใครจะหลงกลเราทุกคนโอเคไป นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็มายืนรอที่ทางจอดรถนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวต้องมีสาวมาติดกับเราแน่นอนครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วฮะเดี๋ยวเรารอเหยื่อไปดีกว่าอันนี้รอนานมากทุกคนคนยังไม่เลิกเรียนต้องรอคนเลิกเรียนนิดนึงนะคนตอนนี้เราก็มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเหยื่อของเรามาก่อนนะครับผมที่จะให้เราไปส่งครับผมอยากไปส่งไกลๆแล้วไม่อยากไปส่งในมอเลยอ่ะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้มีคนกำลังเดินมาครับเหมือนเขาเพิ่งลงจากรถรางครับ
อันนี้ไปส่งจริงไหมคะ
ส่งจริงครับ
ไปส่งได้เลยใช่ไหมคะ
ส่งได้เลยครับแต่ต้องแลก
พอ
IG นะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะพอดีเดี๋ยวรีบ <laughs> ชื่อรักค่ะ
อุ้ยพี่น่ารักพี่ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อรักอุ้ย ผมก็รัก เอาโทรศัพท์ก่อนแล้วกันพอดีแบบผมอยากได้ IG อะไรเงี้ยอุ้ยพี่รักผมรักพี่อุ้ยพี่รักอันนี้ผมขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหม
ถ่ายด้วยเหรอคะ
ถ่ายได้ถ่ายครับแต่กล้องอยู่หลังนู่นเอาหันไปด้านซ้าย
อ๋อ
ถ่ายได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมขอ IG หน่อยครับ นี่ว้าวพี่รักน่ารัก โอเคครับเดี๋ยวผมไปรีบไปส่งอันนี้คือรีบใช่ไหมครับ
เร็วค่ะพอดีไปค่ะ
ออกไปหาเพื่อนโอเคครับเชิญเลยครับผมคุณผู้หญิง พี่รักเรียนอะไรครับเนี่ย
เรียนฟิล์มค่ะ
อ๋อเรียนฟิล์มอุ้ยเรียนฟิล์มเหรอ
ใช่
อุ้ยค่าเทอมแพงดี
โอ้
ใช่ไหมค่าเทอมเท่าไหร่พี่
มันประมาณ50,000ค่ะ
อุ้ย50,000ผม40,000นี่จุกแล้วนะ
อันนี้เรียนอะไรนะคะ
ผมเรียนนิเทศครับสาขา broadcasting ปีที่1
ปีหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับทำไมผมหน้าแก่เหรอ
ไม่ก็แบบไม่เหมือนปีหนึ่ง
ไม่เหมือนปีหนึ่งทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ไม่ถ้าปีหนึ่งก็จะแบบ ดูนิ่งๆขี้อาย
อ๋อผมเนี่ยนี่ต้องแบบเป็น character จริงๆผมเรียบร้อยแล้วผมอยากรู้ว่าใจทำไมพี่ถึงชื่อพี่รัก
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อสงสัยเป็นความรัก ของผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่จะเป็นแบบความรักของพ่อกับแม่
พี่ตกใจอะไร
เดี๋ยว
พี่พักอยู่แถวนี้ป่ะหรือว่าอยู่บ้าน
อ๋ออยู่คอนโดค่ะ
อ๋ออยู่คอนโด ทำคอนโด
ใช่
อ้าวถูกเฉยก็มันมีไม่กี่คอนโดพี่แถวเนี้ย ผมก็อยู่พัมมาก่อนตอนปีหนึ่งอ่ะ
เอ้า
อ๋อผมอยู่ปีหนึ่งผมอยู่ปีหนึ่งตอนเนี้ยผมก็อยู่พัมคอนโด แล้วตอนนี้พี่แบบหัวใจพี่ว่างปะ ตายแล้วไม่ตอบเร็วขนาดนี้ สเปคดีกว่าอ่ะสมมติพี่ไม่มีแฟนสเปคพี่เป็นคนยังไง
จริงๆชอบคนรุ่นเดียวกันแล้วก็สูงๆชอบคนสูงๆเลยขาว
Hey, soul sister, ain't that Mr. Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul
เจอกันครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับไว้โอกาสหน้าผมไปลงเปิดประตูให้ผมต้องเปิดประตูให้พี่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไร
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบว่ามาอยู่ในลานจอดรถที่แบบว่าต่อหน้าต่อตาประชาชนทั้งประเทศนะฮะทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้คนมองเริ่มมองมาเยอะแล้วนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดป้ายเลยดีกว่านี่ฮะทุกคนส่งฟรีแลก IG ครับผม
น่ารักใช่ไหมล่ะ
เอาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเวลาหาเหยื่อของเราก่อนละกันนะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้มีคนหนึ่งเดินมา มีคนหนึ่งเข้ามาน่าจะติดเหยื่อน่าจะติดเหยื่อเราสวัสดีครับ ไปส่งไหมครับ
ไม่ส่งจริงเหรอคะ
ไปส่งจริงครับผม
พี่เราเล่นปะเนี่ย
ไม่ล้อเล่นนี่ผมไปส่งแบบว่าทำเหมือนแบบทำคลิปส่งอาจารย์แบบเป็นอะไรผู้ใจบุญในมออะไรอย่างเงี้ยอันนี้สนใจไปใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ก็หนึ่งต้องขอ IG ก่อนดิ IG อะไรครับมาเดี๋ยวผมขอ IG นะครับตามประเพณีครับ เห็นแค่นี้ก็น่ารักแล้วอ่ะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อปักกี้ค่ะ
ปักกี้อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหม หลังต้นไม้ตรงนู้นเห็นปะ
โอ้โหไกลมาก
เดี๋ยวในนี้ก็จะมีในถ่ายด้วยขออนุญาตถ่ายด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้โอเคครับไปงั้นไปเลยคาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
ปกติชอบความเร็วไหมอะ
เออหนูได้ค่ะ
ได้เหรอ
รู้สึกตื่นเต้นดี โอ
ไป้เลยอันนี้ชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปักกี้ค่ะ
ชื่อน่ารักจัง
ชื่อเหมือนหมา พี่รู้ไหมชื่อหนูมันมาจากชื่อหมาจริงๆนะ
ใช่เหรอ
ใช่หมาพันธุ์ปักอะ โอ้
อันนี้เราอยู่ปีไหนแล้วนะ
ปีหนึ่งค่ะเข้าปีหนึ่งใช่ค่ะ
เอาปีหนึ่งเองเหรอใช่พี่อยู่ปีสอง อันนี้เรียนคณะอะไรครับเนี่ย
อ๋อ เรียนบริหารค่ะ
บริหารโอ้โหเป็นนักบริหารแล้วโตไปอยากเป็นอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> เรียนเรียนไปก่อน
ปกติอ๋อดีนะเข้ามาทันช่วงที่แบบว่าไม่ต้องเรียนออนไลน์อ่ะเป็นอยากเรียนออนไลน์หรืออยากมามอดีกว่า
<laughs> มามอค่ะ
ใช่ไหมมันสนุกเหรอใช่มันสนุก
รู้สึก ใช่ค่ะ รู้สึกแบบมีอะไรให้ทำเยอะดีที่มอ
อันนี้เราปีหนึ่งอายุเท่าไหร่19หรือ20
กำลัง19
อุ้ยยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ใช่หนูเกิดปลายป
แล้วมีแฟนยังเนี่ย
ี ยังเลย
โอ้โหตอบเร็วซะเหลือเกิน
<laughs> ไม่ค่อยจะโปรโมทเท่าไหร่แต่ยังเลย
โอ้โหแล้วปกตินี่แบบชอบผู้ชายแบบไหนสเปคแบบไหนสเปคมีสเปคไหม
<laughs> มีค่ะถ้าเห็นแล้วแบบมองเลยก็คือหนูชอบคนตาตี ใช่น่ารักน่ารัก
สติยัง
อ๋อยังสักนิดนึงอีกสักนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวผมไปใส่ในตามอันนี้พักอยู่เป็นหอหรือว่าแบบ
พักอยู่หอค่ะ
อ๋อเป็นหอ
ใช่ค่ะ
ก็คือมาเรียนสะดวกเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราให้ไปส่งที่ไหนนะ
ที่ตึกนิเทศนะคะ
อ๋อถึงอ๋อโอเค เป็นไงรถสวยไหมครับรถสวยไหม
สวยมาก
รู้ไหมครับว่ารุ่นอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ปอร์เช่ครับ
อ๋อ
แอคไว้ก่อนรถเขาล้อหลอกไงสเต็ปผมเอง
นี่ <laughs> พี่ต้องถ่ายอีกเยอะไหมคะ
อ๋อผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับคนไหนน่ารักผมก็เลือกคนนั้นแหละ
อ๋อมาไอ้นี่คือพี่หนูเห็นหนูอยู่ข้างๆเดี๋ยวพี่ก็เลยเลือกมาใช่ไหม
ไม่ก็เห็นเราจริงๆอะตอนที่เปิดกล้องพี่นึกว่าเราเห็นกล้องแล้วนะแต่แบบเห็นเดินไปเดินไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าผมก็เลยทักก่อนเลย
อ๋อ <laughs> หนูไม่รู้หนูมาตั้งใจดูพระอาทิตย์ตกนะเนี่ยหลังมอ
อ๋อเออใช่เพราะว่าข้างหลังมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นทะเลสาบ
สวยนะเนี่ย แบบ ใช่ค่ะ
สวยไหม
ใช่สวยสวยมาก
แต่น้อยกว่าน้องนะ
ใช่ค่ะ ฮะ
พี่บอกว่าแต่น้อยกว่าน้องนะ
อ่ะเอ้ย หนูไม่ทันอ่ะ <laughs> เอ้ยหนูกำลังคิดภาพแบบตอนอยู่หลังมออยู่มันดีมากๆมันมีรถไฟด้วยนะพี่เคยเห็นรถไฟหรือยัง
<laughs> อ๋ อ ใช่มีรถไฟใช่ใช่เป็นรถไฟมันจะเป็นเสียงปูนปูนอยู่จากปูนปูน
พี่ไม่ได้ยินมาจากไหนเนี่ยพี่ไม่ได้ยินมาจากไหนเนี่ย
นี่แหละแถวนี้แหละ
อะไรอ
เออ
<laughs> มันดังอย่างนี้เหรอ
โอเคครับผมอันนี้ถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจอดไว้ตรงนี้ละกัน
ขอบคุณค่ะ
โอเคโชคดีนะครับขอบคุณครับ เจอกันครับฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายได้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยน location อีก location หนึ่งแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เป็นตรงทะเลสาบบอกเลยว่าคนเยอะมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูก่อนละกันว่าจะมีสาวคนไหนมาติดกับเราบ้างอะครับทุกคน มาสิ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เหมือนมีคนนึงน้องคนนึงกำลังเดินมาครับมากับเพื่อนแต่ว่าออกตัวออกมาคนเดียวละออกมาคนเดียวออกมาคนเดียว
ไอพี่ไปส่งจริงปะคะ
อะไรนะครับ
ไปส่งจริงไหมอ่ะ
ส่งครับผมส่งในมอนะไม่ได้ส่งแถวสยามอะไรอย่างงี้นะ
เออ หนูหน้าคุ้นนะ
ทำไม
เหมือนเจอในช่องแฝดสยองเลยเจอในช่องแฝดสยองเลย เหมือนเจอในช่องแฝดสยองเลยเจอในช่องแฝดสยองเลยเหมือนเจอในช่องแฝดสยองเลย
เหมือนเจอในช่องแฝดสยอง
ใช่หนูติดตามเขาอยู่
พอดีวันนี้รถเต็มแล้วอะครับ
ไอ้ไว้ส่งหน่อย
อันนี้เคยเจอผ่านช่องแฝดสยองเหรอ่ชื่อช่องว่าอะไรนะไม่รู้
ใช
หันไปดูกล้องพี่ก่อนนะแต่กล้องกำหมัดแล้วตัดคลิปตั้งนานไม่มีคนรู้จักอ๋ออันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้ผ่านช่องแฝดสยอง
ใช่
อ๋อ ฮัลโหลโบ๊ทเลิกเป็นน้องกันก่อนละ โอเคอันนี้เอาไปบ่ายกล้องพี่ก่อนเพราะวันนี้พี่มาถ่ายแบบว่าส่งฟรีแลก IG อะไรอย่างงี้ก็ต้องขออนุญาตถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไปฟ้องพี่ทำไมล่ะ <laughs> อันนี้สะดวกให้ถ่ายใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ให้ไปส่งที่ไหน
ตึกนิเทศค่ะ
ตึกนิเทศอีกแล้วเมื่อคนเมื่อกี้ก็ให้ผมไปส่งที่ตึกนิเทศใช่อยากไปไกลกว่านี้ไหมล่ะอย่างหัวใจผมอะหัวใจผมมันแบบไปได้หลายโลเลยละ
เออ เหรอ เอาพี่อยากพาหนูไปไหนหนูได้หมดเลย
ไป <laughs> ไปไหนก็เล่นไม่ทันอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมเปิดรถให้ตากล้องมาก่อนดิตากล้อง ฝากไว้ก่อนนะฟุกอ่ะเมื่อกี้เห็นตากล้องปะหรือว่าแอบดูตั้งนานแล้วเห็นยืนตั้งนานแล้วเห็นตากล้องพี่ไหมตอนแรกใช่ตอนที่ยืนเดินมา
หนูอยู่ เห็นเห็น
โอเคตากล้องเนียนทุกคน ไปทุกคนมาไปครับเดี๋ยวผมไปส่งตึกนิเทศใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวผมไปส่งเผื่อตึกวิศวะเลยดีกว่า เชิญครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ปกติชอบความแรงไหมครับ
ได้อยู่ค่ะ
โอเคครับผมจะไม่ขับแรง ไป เดี๋ยวไปส่งน้องก่อน ตายแล้ว มาโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะผมอันนี้ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะเราอาจจะแบบซ่อนกล้องแบบ
ดีค่ะ
100% ไม่ได้เพราะว่าถ้าเรามาออกเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะตอนนี้ไม่มีกฎหมายใหม่ไงมันจะแบบ on air ยากทุกคนไปขอกันก่อนใช่ไหม
ได้
นี่น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อมีนาค่ะ
อ๋อน้องมีนาอุ้ยมีแต่คนชื่อน่ารักแล้วไม่ชื่อเมื่อกี้ชื่อปักกี้ชื่อเหมือนน้องที่บ้านผมเลย
คนใช่ไหม เป็นคนใช่ไหม
เป็นคนเรียนอะไรครับเนี่ยอันนี้ปกติอันนี้เรียนอะไรนะ
อันนี้เรียนบริหารแต่จะไปหาเพื่อน
อ๋อเรียนบริหาร
แต่จะไปหาเพื่อนที่นิเทศ
อ๋อบริหารเพื่อนเทศ
ใช่ ใช่
อันนี้เราอยู่ปีไหนอ่ะ
หนูอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเองเหรอโอ้โหเด็ก่มากพี่อยู่ปีสองแล้วเนี่ย
ใช
อะไร
ปีเดียวนะห่างกันปีเดียวเด็กตรงไหน
ใช่ ปีสองหน้าแก่ปะ
ไม่
อันนี้คือยังเชื่ออยู่ใช่ปะปีสองอะ
บอกปีหนึ่งก็เชื่อ
จริงปะเนี่ย
จริง
ปากหวานวันนี้มีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีโสดเลย
รู้ได้ไงจริงปะเนี่ยโสดเหรอ
โสด
แล้วทำไมไม่มีแฟนไม่หาแฟนแฟนขับปอร์เช่สีแดงอะไรเงี้ย
ได้นะไม่ติดนะ
โอเคพี่ก็ไม่ติดอยู่แล้วให้ได้เอาให้ได้พี่อยู่ปีอะไร
ถ้าเป็นเพื่อนกับพี่โบที่ร้านไหม ถ้าใช่ ถ้าใช้ก็น่าจะปีสี่หรือเปล่า
โอเคก็ยังได้อยู่เพราะจริงๆพี่อยู่ปีห้าแล้ว
อ๋อ เหรอ
ใช่เคยดูช่องพี่ไหม
อุ้ย เคยเคยดูมั้งน่าจะเคยดูแหละ
เคย โอเคเสียใจว่ะดูช่องโบ๊ทบาส
เอ้ยเดี๋ยวกลับไปติดตามแล้ว
โอ้ยดีมากอ่ะกดตอนนี้เลยกดตอนนี้เลยเฮ้ยลืมขอ IG ด้วยเอา IG มาเลยโอ้โหชวนคุยเพลินไปหน่อย
เดี๋ยวถึงก่อนก็ได้
โอเคถึงก่อนละกันกลัวส่งกลางทางอะไรอย่างนี้ เอ้ยถามหน่อยแบบหนุ่มในสเปคของเราเป็นไงดีวะ
หนูไม่มีสเปคตายตัวเลยอะแบบ
คนพูดแบบเนี้ยไม่จริง
มอง รู้สึกว่ามองแล้วชอบก็คือชอบอะ โหขับแรงอะ
แบบไม่มีสเปคตายตัวมันต้องมีสักอย่างหนึ่งแหละที่เราแบบคลิกกันอะไรเงี้ย
ขาวตีอะ
เฮ้ย ลงคนเมื่อกี้ก็ชอบตาตีคนนี้ก็ชอบขาวตี ได้สิหนุ่มไทยบ้านแบบเราไม่มีใครมองอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสเปคแล้ว
ดีมากเปลี่ยนเลยตอนนี้โอเคแล้วปกตินี่แบบชอบคนใส่แว่นไหมแบบใส่นาฬิกา Apple Watch ข้างขวาอะไรเงี้ย
อื มชอบนะเออ
เออใส่เสื้ออะไร ลาย
ได้
ลายสีดาวหรือเปล่า ชอบไหมล่ะ
ชอบชอบแบบคนขับรถสีแดงอะไรอย่างนี้
อ๋อเขินว่าลงไปดิ แล้วเออถามลืมถามเลยอันนี้อยู่ปีหนึ่งใช่ไหมแล้วเราแบบพักอยู่แถวไหนอะไรเงี้ย
อ๋อหนู
พักอยู่หอหรือแบบอยู่บ้านนะ
อยู่หอหนูเป็นเด็กจันทร์มาเรียน
อ๋ออยู่หอ อ๋อเด็กจันทร์อังคาร
อืมแล้วก็พุธพฤหัสศุกร์
จันทบุรีเอ้ยแต่จันทบุรีผมไม่เคยไปเลยนะเขาบอกว่ามีทะเลด้วย
ใช่ ใช่ทะเลสวยมากมีน้ำตกด้วย
สวยไหมแต่ผมว่าสวยสวยน้องกว่าน้องอังคารนะ อะไรวะ มีน้องน้องมีนาสวยน้อยกว่าน้องมีนาแน่นอน
อุ้ยจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เสียใจแล้ว
น้องมีนาจำได้เอ้าให้ส่งตึกนิเทศนี่
เอออุ้ยก็พี่ชวนคุยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เลยมาหอสมุดแล้วมาดึงเดี๋ยววนกลับไปส่งเดี๋ยววนกลับไปส่งไม่ต้องร้องไห้นะเฮ้ย IG ยังไม่ให้เลย IG แคปมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เขาจะเนียนอ่ะทุกคน
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ติดตามช่องโมโตพาซ่าหรือยังอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปติดตามเลย
ดีมากน่ารักที่สุดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่าผม มีเรียนตอนบ่าย 2พรุ่งนี้มีเรียนไหมครับ
พรุ่งนี้มีตอนเช้าค่ะ
แล้วเลิกกี่โมงอ่ะ
เลิกตอนเที่ยง
โอเคเดี๋ยวผมมารับ
<laughs> จริงเปล่า
จริง โอเคครับบ๊ายบาย
ได้
IG อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะWP_MXRCH
โอเคผมจำได้
โอเคค่ะ
โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากมาดูคลิปด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอเคทุกคนไปส่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าแบบโอ้โหสุดจริงๆอะคนเมื่อกี้เขาชื่อน้องมีนาเขาน่ารักมากเลยอะแบบมองผ่านแมสรู้ว่าแบบอนาคตต้องเป็นแบบเนื้อคู่แน่ๆเลยอะปุ๊ก ใช่ไหมครับ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปหา location ใหม่ก่อนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มีคนมองครับทุกคนมีคนมองเป็นผู้ชายนะน่าจะชอบรถหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขาจะเดินมาหรือเปล่าทุกคนเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วโอ้โหทำไมไม่เป็นผู้หญิงวะอะไรวะสวัสดีครับ
อยากนั่งว่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับให้ไปส่งไหนวะ
โอ้ หน้ามอได้ป่ะพี่
หน้ามอเลยเหรอ
สวยเลย
หน้ามอเลยเหรอ
ไปตึกนิเทศก็ได้ครับ
อันนี้คืออยากนั่งหรืออยากให้ไปส่งเนี่ย
อยากนั่งครับ
อยากนั่งครับ
อยากนั่ง
อยากไปสู่สัมผัสครับ
ได้เหรอจริงปะเนี่ย
จริงพี่
ไปก็ไปไปไหนเอาแน่ๆไปไหนไปหน้ามอหรือไปตึกนิเทศ
ไปตึกนิเทศเดี๋ยวแบบลงแบบเท่ๆ โคตรเท่
เพื่อนไม่ได้พูดเลยเนี่ย อันนี้จะไปกี่คนเนี่ย
นั่งสองได้ไหมอ่ะพี่
นั่งสองก็ขับกันไปเองเลยอย่างนั้นอะ
เอาได้เหรอ
ไปเดินพึ่งไม่ได้
ถ่ายรูปได้ป่ะพี่
ได้เต็มที่เลย
มิกถ่ายดิ
เออเอาเลย feel เจ้าของรถเอาเพราะว่าพี่ก็ยืมรถเข้ามาอีกทีนึงเหมือนกันเอา
เอา
ไม่กล้าแตะเลยอะ
หนึ่งสองสาม
หล่อจังวะ
แรงม้าเลยพี่
ตัวนี้300มาครับ0 ถึง 100 3 วิกว่าเอง4 วิ 3 วิ 4 วิอยากลองเปล่า
อยากมาก
ไปเอ้ยตอนเนี้ยเดี๋ยวมาดูก่อนแป๊บนึงพี่ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยเห็นไหมตากล้องไกลๆด้วย
อ๋อ
อ๋อครับ
ครับ
<laughs> คิดว่ามาทำอะไรพี่คิดว่าอยู่เฉยๆพี่จะมายืนถืออย่างเงี้ยเหรอตอนแรกพี่หาผู้หญิงอยู่เนี่ยผู้หญิงไปไหนวะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ได้
โอเคเดี๋ยวอันนี้พี่ขออนุญาตถ่ายไปลงนะ
ครับ
ได้ครับ
ขึ้นรถมันจะขึ้นยังไงวะโอเคเข้าเลยเชิญครับเชิญครับท่านผู้ชายครับ เชิญครับผู้ชายครับเชิญครับ เข้าไปดีนะครับ ถ้าปกติผู้หญิงพี่จะเปิดประตูให้ไง
อ๋อโอเค
พอไปก็ได้เนาะไปก็ได้เนาะ3 คนอัดกันไป
เข้ามาเลย
ถ้าไปได้ก็ไป โอ้โห
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ที่มีแต่โต๊ะบ้างพี่ โอ้โห โอ้ย
พุ่งไปเรียกว่าพุ่ง
โอ้
อะไร เป็นอะไรกัน
สุดยอดเหลือเกิน
อันนี้อยู่ปีไหนกันนะลืมถามเลย
ปีสาม
ครับ
เอาปีสามเหรอ
ครับ
นึกว่าปีหนึ่งไอ้เงี้ยผมก็เป็นรุ่นน้องก็ดิ
จริงเหรอ
ผมอยู่ปีหนึ่งเอง
โอ้
ผมเห็นพี่พูดงี้ทุกคลิปเลย
เอาดูเคยดูเหรอ เอาชิบหาย
ดูพี่ตั้งแต่ขับนินจา300แล้ว
จริงไหมเนี่ยโอ้โหมีคนรู้จักเฉยเฮ้ยเดี๋ยวไปส่งได้ที่เทศลงเฟี้ยวๆเลย
ได้พี่โคตร
เอาลงเอาแบบลงเฟี้ยวๆแล้วเดี๋ยวแบบกลับมารับอีกทีนึง
ได้
เดี๋ยวไปวนหอสมุดแล้วกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเอาแอ๊กอะรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้อยากให้ไปส่งหรอกอยากนั่งเฉยๆเดี๋ยวกลับไปส่งที่เดิมมา
ดีครับดีผมชอบ โอ้โหโคตรแรง
อันนี้เราชอบเรื่องรถอยู่แล้วปะ
ชอบชอบครับ
ชอบครับ
ชอบรถ
ชอบพี่อ่ะ
ชอบผู้หญิงครับ
อ้าว
เอ้า
ลงไปสองคนอะเกิดแน่ๆว่ายังไงเกิดนี่ลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย
อุ้ยคนนี้น่ารักมากชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้น่ารักมาก
ถามเขาดิ ดูดิลงกันจะเขินกันไหม เอาดิ
ลงไง
ลงดิ อยากรู้ลงสามคนเป็นไง
บิ๊กลง บิ๊กลง
ลงไปแอคอะลงไปแบบไปแอคอะ เดี๋ยวให้น้องลงแบบไปแบบ feel act ก่อน เดี๋ยวเราไปกลับรถมารับน้องใหม่ แอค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  เฮ้ย เราเข้ากันมาดิ เข้าไงเข้าให้ดูหน่อยดิ
โคตรเท่เลยอ่ะ โคตรเฟี้ยวว่า
คนหญิงสาวมองวะสาวมองวะ
เต็ม ไปหมดผมแอคได้หลายคนด้วยบอกให้
ผมไปส่งที่เดิม
โอเคครับ
เป็นไงครับวันนี้
โหตื่นเต้นสุด
เคยนั่งมาก่อน
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
พี่ก็ไม่เคย
เป็นบุญตูดผมมากเลยครับ
อ้าว
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆพี่ก็น่ารักแบบนี้แหละ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไปส่งเสร็จแล้วเรียบร้อยฮะไหนถามสอบถามความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากครับโอ้ไม่เคยคิดว่าจะไม่ได้นั่งรถอะไรอย่างงี้
โคตรแรงอ่ะ
สุดยอด
สรุปน้องไม่ได้อยากให้ไปส่งน้องอยากนั่งเฉยๆเห็นไหมเนี่ยมันคือความรู้สึกของผมเลยตอนที่ไปกับพี่แชมป์อ่ะเห็นไหมแล้วมีความสุขอะที่มีโตด้วยIG
มากครับ
ไม่ได้ขอเลย IG อะไร
อ๋อ _albratros_ ครับ
นี่ครับอ่ะคนที่สอง
bag.raphat ครับ
นี่ครับเปิดวาร์ป IG เรียบร้อยก็ไปฟอลกันได้นะครับที่มีโตแน่นอนไป โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะฮะก็จบภารกิจกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับได้ทั้งผู้ชายได้ทั้งผู้หญิงเห็นไหมล่ะผมไม่ได้ลำเอียงไปทางผู้หญิงแม้แต่น้อยนิดเลยครับเอาว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยไงก็อย่าลืมนะกด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้ผมเยอะๆด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้คลิปจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ได้รถสปอนเซอร์สวยๆจาก300กาลาดไลฟ์อีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมไปกด Subscribe ให้เขาด้วยแล้วก็คันนี้ยังขายอยู่นะครับผม5ล้านกว่าๆเท่านั้นเองสเปคจัดเต็มแน่นอนทักไปที่เพจพี่แชมป์ได้เลยนะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ